สวัสดีครับ ผมจะ อธิบายการหา อนุพันธ์นะครับ แต่ โจทย์แบบนี้เนี่ยผมคงไม่ใช้อนุพันธ์ผลหาร ผมจะใช้ลอการิทึมครับ เนื่องจากว่าลอการิทึมเนี่ย มันมีความง่ายในการจัดการปัญหาบางอย่างนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราใช้ลอการิทึมนะครับ โดยเป็นล็อกฐาน e นะครับ กับพจน์ใดพจน์หนึ่งเนี่ย เช่นพจน์เศษพจน์ส่วน นะครับ ผมให้เศษเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเกิด take แบบนี้ไปนะครับ มันจะได้ ลอการิทึมนะครับ ผมขอเรียกอักษรนี้นะ ไอ้เจ้าล็อกฐาน e เนี่ยว่า ln แล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ ได้เป็น ln สี่เหลี่ยม ลบ ln สามเหลี่ยม แล้วยังไงต่อ พอเราใช้อนุพันธ์กับ ล็อกฐาน e หรืออนุพันธ์ล็อกเนี่ย นะครับ ผมใช้ ล็อกฐาน e เนี่ย เช่น ln x อย่างเงี้ย เทียบ x นะ จะได้เศษหนึ่งส่วน x ครับ ง่ายมากเลยเห็นไหม และถ้ามันเป็นพจน์ประหลาดประหลาดเช่นพจน์สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นฟังก์ชันอยู่ภายใน ก็อนุพันธ์สี่เหลี่ยมต่อไปเทียบ dx ไม่ยากเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู และจะรู้ว่าโจทย์ลักษณะแบบนี้ไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องลบกระดานก่อนครับ ไม่มีใครช่วยลบนะครับ รับสมัครนะครับ คนช่วยลบนะครับ จะดีมากๆเลยถ้าได้มานะครับ <laughs> เอาละครับ อันดับแรก take take log นะครับ แต่เป็น log ฐาน e ก็คือ take ln นั่นแหละ ทั้งสองข้างของสมการนะครับ เขียนให้สวยๆนะครับ ใช้ปากกาแสดงเฉดสีให้สวยๆนะ อ่า ตอนนี้ y นะ เท่ากับแบบนี้นะ อ่ะ อ่า take ไปเลยครับ take ln ทั้งสองข้าง โอเคไหมครับ ทางซ้ายและทางขวาครับ ทางขวาก็ใส่ วงเล็บครอบคลุมไว้หน่อยนะ ทางขวามือจะได้รู้ว่าเจออะไรบ้าง มองภาพรวมครับ มันคือพจน์เศษส่วน ดังนั้น จัดการเป็น อะไรครับ ลบกันก็คือ x บวกหนึ่งนะครับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสามและก็ลบ ln x ลบสาม นะครับ ตอนนี้พจน์เศษส่วนนะครับ ราบเรียบและกลายเป็น บรรทัดเดียวกันแล้ว มีแค่เครื่องหมายลบครับ ต่อมา พจน์นี้ครับ พจน์นี้ พจน์นี้ พจน์นี้เป็นพจน์ คูณกันอยู่ คูณกันอยู่นะครับ กระจาย ln เข้าไปก็เป็นบวกกันครับ เป็น ln x บวกหนึ่ง บวก ln x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสามครับ และก็ลบกับ ln x ลบสาม อีกนิดหนึ่งครับ ลอการิทึมเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งก็คือจัดการเลขยกกำลังนะครับ ดังนั้นเลขชี้กำลังที่เป็นสามตรงนี้นะครับก็จะถูกตบมาอยู่หน้าพจน์นี้ครับ เป็นสาม ln x ลบสองนะครับ ลบไปเลยนะครับ สามมาอยู่หน้านี้แล้ว ราบเรียบครับสวยงามใช้ได้ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ln y นะครับเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สามพจน์ครับ เทคอนุพันธ์นะครับหรือ ดิฟทั้งสองข้างไปเลยครับ ก็เติมเครื่องหมายเลยครับเทียบ x นะครับทางซ้ายและทางขวาครับ เทียบ x ดังนั้นมันก็จะเป็นวงเล็บใหญ่แบบนี้ ทางซ้ายมือครับก็เป็นเศษหนึ่งส่วน y นะครับเศษหนึ่งส่วน y dy by dx เป็นแบบนี้จริงๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับเท่ากับครับทางซ้ายมือเรียบร้อยแล้วครับต่อมาทางขวามือครับ ทางขวามือทางขวามือนะครับอนุพันธ์หน้าวงเล็บนะครับสามพจน์เราเรียกว่าเชิงเส้นครับ กระจายมันไปซ้ายกลางขวาสุดนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็น diff ln x บวกหนึ่งนะครับ นะครับบวก สาม diff ln x ลบสองนะครับเทียบ dx และผลสุดท้ายครับ ลบกับ diff ln x ลบสามครับขออนุญาตนะครับ ขออภัยด้วยที่เขียนทับกันเพื่อจะรักษาแนวให้มันตรงนะไม่มีอะไรนะครับอ่ะต่อมา พจน์นี้เกิดอะไรขึ้นครับก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งครับแล้วก็ diff x บวกหนึ่ง diff x บวกหนึ่งได้อะไรก็ได้หนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพจน์ซ้ายมือสุดนะครับก็จะได้กลายเป็นเศษหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง จบแล้วนะครับแล้วก็ diff x บวกหนึ่งได้หนึ่งไม่มีปัญหาต่อมาบวก พจน์หน้าเป็นสามครับ diff ln x ลบสองก็ได้อะไรครับได้ส่วน x ลบสองแล้วก็ diff x ลบสองต่อไปได้ diff x นะครับได้หนึ่งนะครับแล้วก็ลบสองนะครับได้ศูนย์เพราะฉะนั้นก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับและพจน์สุดท้ายครับลบ ln x ลบสามครับก็จะได้อะไรครับเศษหนึ่งส่วน x ลบสามแล้วก็ diff x ลบสามต่อ ซึ่งก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทางซ้ายมือไวไหมครับเห็นไหมครับ แต่ปัญหาคือทาง ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเศษหนึ่งส่วน y เนี่ยเราจะต้องย้ายข้างนะครับมันก็จะเหลือเพียง dy by dx แล้วเราก็ย้ายส่วน y ครับไปอยู่ทางขวามือนะครับ ซึ่ง y ก็คือโจทย์นั่นเอง ก็นำมันมาไว้ตรงนี้ครับผม ดังนั้นเราก็จะได้เป็น เอาโจทย์มาวางเลยครับ copy วางเลย x บวกหนึ่ง x ลบสองทั้งหมดกำลังสามส่วน x ลบสาม เป็นอันเรียบร้อยครับนี่ก็คือ ผลการหาอนุพันธ์แบบคร่าวๆนะครับ ขออภัยที่ลายตาหน่อยนะเต็มกระดานเลย นะครับ แต่ก็ถ้าทำทันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสบายๆง่ายมากเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมนี่ก็คือตัวอย่างการหาอนุพันธ์นะครับโดยใช้ลอการิทึมครับผม เราก็จะ take log นะครับ โดยเป็น log ฐาน e จริงๆแล้วไอ้คำว่า ln เนี่ย ไม่มีใครเขาเรียกกันหรอกครับอ่านตำราภาษาอังกฤษนะครับเขาจะเรียกว่า log ฐาน e นะครับ ก็ ใช้อักษรย่อว่า แอล เอ็น นะครับ แอล เอ็น แต่เพื่อความสะดวกนะครับเรียก ln นะครับเป็นอันรู้กันนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ